สิเมื่อกี้ พี่เต๋าสวัสดี Hi พิชชี่ my sister I miss you พันคนดู Say hi inter fan ด้วยนะคะ พี่ฟ้าจะบอกว่า วันนี้พี่ฟ้าเพิ่ง read run through ละครเสร็จ แล้วมันตื้นตันใจมาก เพราะว่าเพิ่งได้เจอนักแสดงครบจริง ๆ แบบนักแสดงเบอร์ต้นๆ เบอร์ใหญ่ ๆ เลยอะแล้วพี่ฟ้าแบบตื่นเต้นมากกับละครเรื่องนี้ อย่าลืมนะคะ ปีหน้าจะได้ดูกันแล้ว ช่วงประมาณสิ้นเดือนกุมภาทุกคนก็จะได้เห็นแล้ว Hi สวัสดีหนึ่งหมื่นคนดู สวัสดีกองทัพด้วยนะครับ สวัสดีหนึ่งหมื่นคนดูด้วยทำไมมันเพิ่งขึ้นล่ะ ทำไมมันเพิ่งขึ้นนี่ใจหายเลยนะ ตอนแรกที่คนดูแบบว่า นิดน้อยอ่ะ
มันอาจจะประมวลก่อนก็ได้ว่า
แล้วก็วันนี้นะคะ เก่งมากๆเลยขอชื่นชมกองทัพมดนะคะ หรือว่าไอ้เศร้าสุบของพี่ฟ้านะคะ ที่ สามารถเทรนทวิตให้พี่ฟ้าได้หนึ่งล้าน ภายในหนึ่งวันกับอิงฟ้า X Snow Lotus นั่นเองนะคะ ที่พี่ฟ้าไปไลฟ์มาเมื่อวานเก่งมากๆเลย รู้ไหม มาซุบซุบทีหนึ่ง กล้องมันก็ชัดเกินเห็นโพรงจมูกเลยอะ
ไฟสว่างเกิด
จ้ารู้ไหมแฟนคลับฉันจะเป็นประเภทนี้เว้ย
ทำไมอ่ะ
ขออ่ะคือจัดให้ได้นะ แต่รอหน่อยนะลูกนะ
เออ เออก็ดี
<laughs> ถ้าเป็นแบบว่าแฟนคลับแบบว่าเขาเรียกว่าเมนของศิลปินวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยใช่ไหม
อ่า
เขาก็จะแบบว่าเทรนหนึ่งล้านอาจจะแบบว่าไวหน่อย
ได้เลย
ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นด้อมฉันอะคือได้ แต่รอแป๊บหนึ่งนะลูกนะ
ไม่เพราะหล่อนแก่ด้วยไง
แม่จะ หมามีหมามีจะช้านิดนึงนะ เพราะว่าแบบว่าเล่นกับเขาไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ แต่จัดให้ได้
แต่ทำให้
แต่ได้ แต่ได้แน่นอนแต่ว่า
รอก่อน
รอแป๊บนึงช้านิดนึง สวัสดีทุกคน
อืม
รักมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ รู้ว่าบางคนก็ติดงานติดเรียน ติดแฟน ติดเพื่อน แต่ว่าก็ยังมาแบบว่าช่วยกันเทรนให้พี่ฟ้าจนครบหนึ่งล้านจนได้ แล้วแต่ละแต่ละงานที่อยากจะให้ถึงหนึ่งล้านก็ไม่เคยพลาดกันเลย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะกับการเทรนที่จะเทรนให้ได้หนึ่งล้านทวิตภายในหนึ่งวันโคตรยากเลยแหละ คือเก่งมากๆ ฝากละครนะอ้อมใจด้วยนะ ถ้าละครมาฝากช่วยกันเทรนด้วยนะ ละครมานะช่วยกันเทรนนะ พี่เกตสวัสดีครับ ไอ้สาวรอนะคะพี่เกต รออัพใหม่อาทิตย์หน้าใช่ไหม ทุกคนฝากรายการนี้ด้วยนะ ลดทาเลนต์นะคะ ตอนแรกที่ลงไปอย่าเพิ่งแชร์กัน <laughs> ผิดคิวนิดหน่อย เดี๋ยวเอาใหม่ พรุ่งนี้เอาหนึ่งล้านไหมลูกอ่ะเอ้ยนี่จะบอกว่าพรุ่งนี้เขาให้แต่งเป็นธีมฮาโลวีน ซึ่งทุกคนก็มาลุ้นเอาว่าพรุ่งนี้พี่ฟ้าจะไปลุคไหน โบท็อกเริ่มทำงานแล้วอะ ดูแก่ตลอด ไม่แก่ใครบอกแฟนคลับพี่ฟ้าแก่พี่ฟ้าจะตีให้นะ ฟ้าจะตีให้ใครบอกแก่นะตีมันแน่
ขั้วคลาวเดีย
โบท็อกมันเริ่มทำงานแล้วอะ
ทำไมมันตึงหรอ
อืมตายห่าแล้วอาจารย์ ขมวดคิ้วไม่ได้
คือโอตลอดเวลาหรอตื่นเต้นตลอดเวลาหรอ
ถึงว่าทำไมวันนี้ตอนลิสรันทูตอนโกรธแล้วหน้ามันยังนิ่งอยู่ ตายห่าแล้ว
ดาราหน้าเดียวจบ
ตายห่าแล้ว เดี๋ยวคงคลายแหละเดี๋ยวค่อยๆคลาย
ยูซันเขาเล่น
Say hi the fan
สีแดงกับสีน้ำเงิน
ใช่
รู้เลยว่าไลฟ์มันดีเลย
มันดูทันสมัยดิ
แม่ดูคนนี้กินน้ำส้มอยู่ดูเท่เลย
ตายห่าละ แต่มันก็คลายๆแหละประมาณ
รอรถจมูก
เดือนหนึ่งพอดีถ่ายพอดีเพราะตอนแรกคือ ย่นหน้าผากคือหน้าผากเป็นหมูสามเลยอะเธอตอนก่อนฉันฉีดอะฉันก็เลยจะต้องแบบไปฉีดโบท็อกซ์นิดนึง
แม่ถามเขาสิว่าไปไหนเดี๋ยวจะไปส่ง
ตายห่าหน้าผากตึงเกิน
เราอะไปให้ถึง
ความฝันของหนูคือการที่ได้ไปเที่ยวกับพี่เกรซแล้วก็พี่ฝนสักครั้งหนึ่งนะเพราะรู้สึกว่าเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วแบบ energy แบบตลกตลกกันมากเลยอะชอบ ไม่ขึ้นเลยอะ
อยากกลับบ้านแล้วกางเกงป้าแตก
ตึงโบของจริง ใครเจอพี่ฟ้าแล้วแล้วพี่ฟ้าหันไปยิ้มให้แล้วยิ้มให้แบบ คือตึงโบนะ
จะบอกกับเธอที่เธอลิ้น
แก้มขีด ขึ้นไหม
ของแม่นะ
ตายฮะเดี๋ยวก็คงคลายนะทุกคนไม่ต้องตกใจไม่ต้องมาบอกว่า ดีอยู่แล้วฉีดทำไมไม่ดีค่ะมันไม่ดีนะมันมันตอนแรกมันย่นเป็นหมูสามชั้นเลย เพราะเราใช้หน้าบ่อยเรายิ้มบ่อยบางทีตีนงตีนกาจะมาไวกว่าคนปกติ ไลฟ์ไม่แจ้งเตือนช่วยแชร์หน่อยได้ไหมล่ะ เห็นรายการเทปสุดท้ายพี่ต่อน่ารักมากใช่ทุกคนฝากไปดูกันด้วยนะคะอิงฟ้ามหานาเธอ อี พีสิบสามอี
แม่เครียดอ่ะ
พี สุดท้ายโคตรน่ารัก
ไม่อยากไปอ่ะ
ฝากด้วย วอนผู้จัดใจดี เนี่ย พุ่งตรงเลยนะ ดาราศิลปินชายที่ฟ้าชอบคือจะมีพี่ต่อใช่ไหมแล้วก็มีพี่มีพี่อโปด้วยเพราะเพิ่งโดนพี่อโปตก ตอนที่พี่อโปมาถ่ายในรายการพี่อโปกับพี่ไหม หวังว่าบุญกุศลที่พี่ฟ้าเคยทำมาที่เคยสะสมมา ในอดีตชาติและชาตินี้
โอ้
ขอให้มีโอกาสเล่นหนังคู่พระคู่นางกับพี่ต่อและพี่อโปสักครั้งในชีวิตด้วยเทินเพียง เราชื่นชอบเขาแบบเป็นแฟนคลับนะ อย่าเข้าใจผิด เป็นเป็นแฟนคลับที่โดนตกแล้วตกอีกชอบความคิด ชอบการวางตัวชอบ ผลงานอะไรเงี้ย ก็ถือว่าจะเป็นการ complete อีกหนึ่งอย่าง complete วะ ขอบคุณมาแล้วทำให้มันเกิดคิมิโนโตะขึ้นในเทปไม่งั้นก็คือ ทางรายการก็คือไม่มีเลย มาแน่ใช่
เขาจะไปกันตอนไหนอ่ะ ไปได้แล้ว
มีโอกาสได้ไปเรียนกับครูก้อยครูก้อยครูครูก้อยลิ้นเป็นอะไรเนี่ย ครูก้อยที่พี่ฟ้าเรียนร้องเพลงอ่ะ ครูก้อยก็เล่าให้ฟังว่าแบบว่า เห็นอิงฟ้าแล้วครูนึกถึงอีกคนนึงก็คือพี่อโปพี่ฟ้าก็บอกฮะพี่อโปเคยเรียนกับครูก้อยด้วยเหรอบอกใช่ เล่าให้ฟังเลยว่าพี่อโปเป็นเด็กน่ารักมากเป็นคนติดดินแล้วก็ คือเขาก็เล่าแบบ ยิ่งทำให้โดนตกเข้าไปใหญ่ในการแบบทัศนคติของพี่อโปนะ ซึ่งครูก้อยเขารักพี่อโปมาก แล้วก็แบบว่ามีบางอย่างที่แบบ
ไปหมดไม่สนลูกใครจบ
คล้ายๆคล้ายๆกัน ในเรื่อง
อย่านะอย่าไม่สน
ในเรื่องเอ่อ
ตรงนี้ก็คือสวนลูกจีนนะ
ครูก้อยเขาก็ถามเนอะว่าแบบว่าพี่ฟ้าได้ใช้เงินบ้างไหมตั้งแต่แบบทำงานมาอะไรเงี้ยพี่ฟ้าก็บอกมีครู มีที่ซื้อเองจริงๆเลยนะก็คือกระเป๋าหลุยหนึ่งใบนาฬิกาปาเต๊ะหนึ่งเรือนที่ใช้เงินจริงๆตัดสินใจซื้อเลยนะ ครูเลยบอกว่าครูนึกถึงคนหนึ่งเลยรู้ปะ คือคนที่แบบว่าเขามีชื่อเสียงมีเงินเยอะแยะแต่เขาแบบไม่ค่อยได้ใช้ เป็นคนที่แบบ วางแผนชีวิตได้ดี หนึ่งในนั้นก็คือพี่อาโปนั่นเอง วันนี้มาทันพี่ฟ้า ซื้อหวยอย่าพูดถึงหวยใครพูดถึงหวยจะบอก อย่าพูดถึงหวย
เยซันแสดงว่าเขาไล่แน่เลย
ไม่เฉียดเลย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยร้านค้ายังไม่มีเลยอ่ะ
ออกอะไรสี่สี่หกสองตัวสี่สี่
เขาก็ต้องไล่สิแม่เป็นที่ทางเท้า
ไปไหนบอกไม่ได้ค่ะเพื่อความปลอดภัยพูดไม่ได้จริงๆว่าอยู่ที่ไหนทำอะไร
มันดูสะอาดแล้วอ่ะ แล้วเราก็ไม่ได้จอด
เพราะตอนนี้เราก็เจอหลากหลายรูปแบบจนตอนนี้คือจิตตกแล้วก็ระแวงไปแล้วด้วยพี่ฟ้าระแวงมากบางทีเดินเดินอยู่ที่ยินเสียงปุงปังปุงปังอะไรเงี้ยคือ <laughs> จิตตกหลังจากที่เราก็รู้ว่ามีเหตุการณ์แบบว่าที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของแฟนคลับพี่ฟ้าก็กลายเป็นคน ระแวงมากขึ้น นิดนึงนิดนึง
มีที่จอด
งวดหน้าใหม่ไม่พี่ฟ้าว่าจะหยุดเล่นสักสิบห้าวัน คือสิบห้าวันนี้คือจะตั้งใจทำงานเก็บเงินว่าจะหยุดเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง สินเชา
จอดตรงไหนได้บ้างครับ
กรุณาพูดภาษาเวียดนาม Giây phút em cạnh anh là em xê em xê ติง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 ตังตังติงตังติงติงติงตังตังตัง
แม่เขาให้หนูไปไหนอะ
เขาบอกหล่อนว่าไงอ่ะ
เข้าไปนู่นเลยให้หนูไปไหน
พี่ฟ้าหน้าคล้ายแบมไพรินมากอาจารย์เขาบอกมีคนคอมเมน
เข้าไปเยอะ
จริงเหรอ
ต์ แบมไพรินก็คือแบมไพรินจ้าพี่ฟ้าก็คือพี่ฟ้าไม่เหมือนกันหรอกเว้นเว้นซะว่าจะมาทำหมอเดียวกับพี่ฟ้านั่นแหละ
อ่า ไปอีก
ไม่ใช่หมอเดียวกันเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์สดที่หมอ
พี่ฟ้าซื้อเลขอะไร
จอดตรงไหนได้ครับ
ถ้าพี่ฟ้าอ่านหนูจะไปอ่านหนังสือพี่ฟ้าบอกไม่ได้ค่ะซื้อเยอะอยู่เหมือนกันจำไม่ได้ น่าจะหนึ่งถึงร้อยอ่ะเพราะว่าเติมเรื่อยๆเติมไม่หยุดซื้อซื้อเพิ่มเรื่อยๆซื้อไม่หยุดเหมือนกัน
ซื้อเยอะจริง
เขาขำอะไรกันอะ
มันไกลมากเลยนะดิ
ทำไมรูจมูกฉันมันใหญ่จังวะ
ไม่เพราะมันเงาด้วยแล้วก็แสงด้วยไง
โอเคปลอบใจกันสุดๆ
รูจมูกเธอกับรูยายซันอะรูยายซันกว้าง
พี่ฟ้าไปเวียดนามไหมครับไปครับ ก็ต้องไปเชียร์ เดี๋ยวขอสักห้านาทีนะเดี๋ยวเขาลงพี่ฟ้าก็ต้องไปเชียร์ เอ่อไทยแลนด์ไทยแลนด์เราด้วยนะคะสำหรับวันที่ยี่สิบห้าวัน final แล้วก็มีคอนเสิร์ตที่เวียดนามวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดจะมี meeting ก่อน นะคะใครจะไปคอนเสิร์ตก็แบบว่าอยากให้ไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเลยเนาะแล้วก็พี่ฟ้ามีโชว์ด้วยสำหรับรอบห้าคนสุดท้ายของ เอ็ม จี ไอ นะฮะ ไปดูโชว์ซึ่งโชว์นี่ก็ยากมากๆมากๆจริงๆเครียด นะคะแต่ก็จะทำออกมาให้ดีที่สุด พี่ก้องมา พี่ก้องไหน พี่ฟ้าน่ารักมาก
ดูวิ
โห ตกใจหมดเลย
ตกใจไปเลยอะ
เออ แล้วฝั่งเนี้ยปิดปะกระจกก็ปิดแล้วทำไมเสียงมันเข้ามาแบบดังอ่ะ
เสียงมันดังอยู่แล้ว
ดีอะ
อืม
ตรงนี้ไม่มีสัญญาณเน็ต
วนที่ไหนอะ แป๊บนึงนะแม่
นอกจากต้องไปจอดที่เดิมอ่ะ
หนูไปคุยเรื่องพาสปอร์ตก่อน
เอฟ ซี จากพิษณุโลกเดี๋ยวพี่ฟ้าจะได้ไปพิษณุโลกด้วยนะคะวันที่สี่ วันที่สี่พฤศจิกาไปมิสแกรนด์พิษณุโลกนะคะ ได้เจอกันได้เจอกันทุกคนมันกระตุกไหมสัญญาณมันโอเคปะ ค้างนั่นไงกูว่าละ
แล้วนางก็ไปไกลอ่ะ เดี๋ยวเรื่องก็รถก็ดับ
ทำไมเราถึงเอาแล้วมันก็ดัง
แล้วรถมันก็จะดับ
จานจานเอาอันนี้คาดเข็มขัดให้หน่อยคาด
ไม่มันกุญแจมันไม่อยู่ไงแม่
ปกติไม่ไม่ไม่
นะ
เอา
ใช่เนี่ยตรวจไม่กุญแจ
จานลงไปบอกนางดิ ปกตินิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่ฟ้าก็จะลงไลฟ์แล้ว แต่พูดถึงเรื่องของ เอ็ม จี ไอ ก็จะพูดพูดนิดนึงว่าเห็นมาสักพักหนึ่งแล้วสำหรับเลิกได้เลิกนะสำหรับ คอนเทนต์ที่บอกว่า ทำไมปีนี้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเสียงมันกระตุกดึงดึงดึง
ลองอีกปะ
บอกให้นางเอากุญแจรถมา จบไม่ลองละ เลิกได้เลิกสำหรับคอนเทนต์ที่ขยันทำลง TikTok กันซะเหลือเกิน เราก็บังเอิญชอบเห็นซะด้วยนะคะเพราะว่าเราก็ติดตาม M กวด เอ็ม จี ไอ อยู่ในช่วงนี้ก็จะขึ้นบ่อยมากสำหรับคอนเทนต์น้อยใจมากๆคนไทยปีนี้ไม่ค่อยโหวตไม่ค่อย support เอ่อควีนอุ้มหรือไทยแลนด์เราเหมือนปีพี่ฟ้า ทำไมคนชอบเอาไปเปรียบเทียบพี่ฟ้ากับควีนอุ้ม <sighs> ทุกคนพี่ฟ้าก็ไม่ใช่สนามอารมณ์นะแล้วเรารู้สึกว่าไม่ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นตั้งแต่เรื่องของการกันซีนแย่งซีนใดๆต่างๆนานาสุดท้ายมันก็จะมาลงที่พี่ฟ้าเสมอ เสมอ และ ตลอดเลยเพราะว่าพี่ฟ้าเป็นคนไม่ค่อย โวยวายหรือไม่ค่อยออกมานั่งพูดอะไรเงี้ยใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ได้ไม่ดีก็ลงไว้ที่ อิงฟ้าเสมอซึ่งจริงพี่ฟ้าก็ชินแล้วแหละแต่แค่อยากจะบอกนะ ถ้าเป็นแฟนคลับอุ้มจริงๆถ้าเป็นแฟนคลับอุ้มจริงๆอยากจะบอกว่า เอาเวลา ที่ทำคอนเทนต์น้อยใจเนี่ยเอามาทำคอนเทนต์ที่ ช่วยกันประชาสัมพันธ์ในเรื่องการโหวตดีกว่า อย่ามานั่งเปรียบเทียบ วันนี้กับปีที่แล้วมันไม่มีผลมันไม่ ทุกอย่างมันมีช่วงกระแสของมันทุกอย่างมันไม่มีทางที่จะเหมือนเดิมได้ทุกปีหรอก ก่อนหน้าปีพี่ฟ้ามันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันอยู่ที่ช่วงเวลาของแต่ละคน เราก็ไม่นั่งมานั่งเปรียบเทียบกับ ตัวพี่ฟ้าเองว่าแบบว่าพี่ฟ้าทำเอ่อประกวดรอบนี้ดีกว่านู่นนี่นั่นทุกคนมีความเก่งไม่เหมือนกันทุกคนมีความถนัดไม่เหมือนกันทุกคนมีพรสวรรค์ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคิดว่าสิ่งที่ อุ้มทำเขาก็คงทำเต็มที่ที่สุดแล้วของเขา หรือบางอย่างคนเรามันอาจจะมีความผิดพลาดกันได้ในแต่ละรอบบางทีมันอาจจะไม่ได้ถูกใจคนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ ก็อยากให้วิพากษ์วิจารณ์กันในแบบพอดีละกันแล้วก็พยายามแบบว่าให้ส่งกำลังใจไปให้เพราะเราเข้าใจเราเคยผ่านมาแล้วว่ารู้ว่าในหนึ่งวันที่ต้องทำกิจกรรมแม่งโคตรเหนื่อยเลยเว้ยมันเหนื่อยมากๆจริงๆในการที่จะต้องแบบทำกิจกรรมนู้นกิจกรรมนี้หรือการจะต้องมานั่ง control แบบ โซเชียลต่างๆนานาอะไรเงี้ย แล้วก็เลิกพิมพ์คำว่าสงสารอุ้มได้แล้วเพราะถ้าพี่ฟ้าเป็นอุ้มพี่ฟ้าอ่านเราจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่มีศักยภาพเลยทำไม คนต้องมาสงสารกูด้วยวะเลิกพิมพ์เห็นเยอะมาก สงสารอุ้มสงสารอุ้มสงสารเลิก มันไม่ได้ทำให้คนรู้สึกดีหรอกนะมันเป็นหลักจิตวิทยาเว้ยเวลาเราจะให้กำลังใจใครเราอย่าไปพิมพ์ว่าเราสงสารเขาเพราะยิ่งเราสงสารเหมือนเป็นคำที่กดเขาทางอ้อมอะทำให้เขารู้สึกว่าแบบ ถ้าเป็นพี่ฟ้านะพี่ฟ้าไม่ได้รู้สึกดีเวลาใครมาสงสาร เพราะฉะนั้นเปลี่ยนคำใหม่เป็นการแบบพุทธเป็นการแบบให้กำลังใจว่าแบบ เอ่ออะไรก็ตามเป็นกำลังใจให้สู้ๆเต็มที่นะหรือว่าแบบ support ส่งกำลังใจอะไรก็ตามแล้วก็เลิกสักทีกับการที่เอามาเปรียบเทียบเพราะเห็นเยอะและเห็นบ่อย พี่ฟ้าจะบอกว่า บางทีมันอาจจะไม่แฟนไม่ใช่แฟนคลับอุ้มก็ได้หรือจะเป็นกลุ่มคนปั่นหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นก็
อ่ะ
คิดใหม่เอาใหม่เอาใหม่ยังมีเวลาอีกครึ่งทางตรงที่ว่า
ได้ไหม
ไปพรุ่งนี้
เรื่องโหวตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอย่างปีที่แล้วเอ่อตัวพี่ฟ้าเอง เราก็ต้องทำคอนเทนต์เพื่อช่วยผลักดันให้คนออกมาโหวต เป็นการกระจายด้วยแบบทุกวิถีทางทำให้คนออกมาโหวตให้คนออกมา support หรือแม้กระทั่งแฟนคลับพี่ฟ้า เราไม่มานั่งทำคอนเทนต์การน้อยใจหรือมานั่งทำคอนเทนต์ เปรียบเทียบกับใครก็แล้วแต่ที่พี่ฟ้าเห็นคือเวลาพี่ฟ้าเข้าโซเชียลเห็นแต่พลังบวกตลอด แล้วก็ เห็นแฟนคลับลงพื้นที่ภาคสนามกันจริงๆลงพื้นที่คือทำป้ายบิลบอร์ดเดินตามแบบว่าสถานที่ต่างๆคือไปดึงกลุ่มคนนู้นคนนี้ ไปบอกเขาคนที่ไม่ได้ดูนางงามไปตามสถานนู้นสถานนี้ไปให้เขาช่วยโหวตไปให้เขานู่นนะคือลงภาคสนามด้วยเพราะฉะนั้นการ support ไม่ใช่แค่การที่ออกมาพูด ช่วยหน่อยนะช่วยกดหน่อยแค่ในโลกออนไลน์มันสามารถทำได้ ถ้าเต็มที่จริงๆถ้ารักเขาจริงๆเลิก โอเคไหมสำหรับเด็กๆสำหรับสำหรับเด็กๆละกันที่ชอบทำคอนเทนต์น้อยใจ ถามตัวเองว่าเราแบบเต็มที่หรือยัง เราถ้าเรารักเขาจริงๆอ่ะเราเต็มที่หรือยัง เราจะไปพูดก็ไม่ได้เพราะว่าแบบว่าพูดตรงๆว่ารำคาญมาก รำคาญมากเวลาที่เจอเรารู้สึกว่าแบบ อะไรวะอิงฟ้าอีกแล้ว สนามอารมณ์อีกแล้วไม่พูด ก็เอาใหญ่เลยนู่นนี่นั่น เลิกซะเถอะ นะคะ แล้วก็เริ่มมานั่งพูดว่าแบบ เพราะมันมันมันไม่มีมารยาทเลยสำหรับการที่เวลาบางทีพี่ฟ้าไลฟ์หรือไลฟ์งานนะหลังๆก็คือเห็นบ่อยมากแต่คือไม่ได้พูดนะก่อนหน้านี้กับการที่จะต้องมานั่งพิมพ์ว่าพี่ฟ้าบอกคนในไลฟ์ให้ไปช่วยโหวตหน่อยหรือทำไมพี่ฟ้าไม่ไปแชร์รูปทำไมพี่ฟ้าไม่ไปแชร์โพสต์ไม่ไป นู่นนี่นั่น ไม่มีมารยาทซะเลย บางทีก็ไม่ดู นู่นดูนี่มันก็ทำให้ ตัวพี่ฟ้าเองไม่ได้มีปัญหาอะไรกับอุ้มนะไม่มีหวังดีแล้วก็เป็นพี่ในองค์กรที่แบบพร้อมจะ พร้อมจะแบบร่วมงาน support น้องๆทุกคนอยู่แล้วแต่ บางทีก็จะรู้สึกว่าแบบ แฟนคลับที่น้ำไม่ดีอ่ะแฟนคลับน้ำดีเขาก็มีแต่แฟนคลับที่น้ำไม่ดีอ่ะก็ทำให้บางทีเราแบบเราไม่อยากยุ่งอ่ะเราไม่อยากยุ่งจริงๆนะ <laughs> แบบบอกไม่ถูก เพราะฉะนั้นนะคะรักเขา
จ้า
ดูภาพลักษณ์เขาด้วยบางทีภาพลักษณ์ของแฟนคลับก็สะท้อ่นถึง
เดี๋ยวฝากไว้ที
ภาพลักษณ์ตัวศิลปินเหมือนกัน
ตู้ ใส่ของข้างตึกอะครับ
แล้วก็เลิกเอามาเปรียบเทียบกับพี่ฟ้า นะ
ฮัลโหล
ตึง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 
ฝาก ในตู้ใส่ของข้างตึกเลยจ้าตู้ไหนก็ได้
เลิก คนทุกคนมีมีเสน่ห์มีเอกลักษณ์ไม่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเขาก็มีเสน่ห์ในรูปแบบของเขา เขาก็มีความสามารถมีศักยภาพในรูปแบบของเขาแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าเราเป็นสายสะพายไทยแลนด์เหมือนกันเราก็
เห็นไหมครับ โอเคครับ
support สายสะพายไทยแลนด์เราดีกว่า นั่นคือตัวแทนคนไทย เราก็อยากเห็นอุ้มเข้ารอบให้ลึกที่สุดอยู่แล้ว เพราะเราก็รู้ว่าเขาก็สู้ของเขา นะ ก็ฝากไปด้วย ไหนๆได้มีโอกาสได้พูดแล้วก็ ก็ขอพูดหน่อยละกัน ไม่งั้นก็คือไม่จบไม่สิ้น เห็นมันมันยืดยื้อมาตั้งแต่ช่วงที่แบบเรื่องของ แย่งซีนกันซีนรุ่นเป็นรุ่นพี่กันซีนลูกน้อง โอ๊ยตลกมากคิดกันได้ยังไงอ่ะ บ้าบอมากทุกอย่างทุกงานมันขึ้นอยู่กับลูกค้าอยู่แล้วอะแล้วเรามีสิทธิ์อะไรไปบอกเขาว่าใครจะต้องเดินก่อนเดินหลังลำดับตำแหน่ง เอ็ม จี ไอ ลำดับตำแหน่ง เอ็ม จี ที อย่างเงี้ย หา น้อยใจกันไปเรื่อยไปเปื่อย โอเคนะทุกคนเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วเพราะว่า เออ จะต้องไปกินข้าวแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย แล้วก็สำหรับแฟนคลับน้ำดี ของของของอุ้มนะพี่ฟ้าก็เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้อะไรที่เรา เราเรารักศิลปินของเราแล้วเรา support เราทำเต็มที่แล้วก็ทำต่อไป มันยังมีเวลาอีกครึ่งทางให้เราได้แบบว่าสู้กันต่อ แล้วก็อย่าหมดกำลังใจ นะคะพี่ฟ้าก็เป็นกำลังใจให้ ส่วนแฟนคลับที่น้ำไม่ดีขอใช้คำนี้ละกัน ก็เอาไปคิดทบทวนใหม่ว่าเราจะตเรารักเขาจริงๆอยากให้คนเอ็นดูเขา แล้วมันมันก็จะไม่แปลกเพราะอะไรรู้ปะ เพราะ บางคนบอกว่าทำไมแฟนคลับพี่ฟ้าไม่มาช่วย support บ้างโอ้โหพี่ฟ้าก็เห็นเขาก็ช่วยกันเต็มที่แต่บางทีแบบก็จะมีแฟนคลับน้ำไม่ดีเอาพี่ฟ้าคอยไปเปรียบเทียบหรือคอยว่าพี่ฟ้าว่านู่นนี่นั่นบางทีเขาก็ไม่เอ็นดูไงก็คิดง่ายๆแค่นั้นเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องตก ด้อมต่างๆเพื่อให้เขามาช่วยกันรวมตัวเพื่อเราจะช่วยกัน support นู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นก็ เอาใหม่ นะคะเอาใหม่ นะ จ๊ะ เฮ้ยไปกินข้าวแล้วทุกคนสู้ๆนะคะเป็นว่าในยังมีอีกหลายรอบสำหรับ เอ็ม จี ไอ นะคะให้คนไทยเราได้ช่วยกันโหวตได้ช่วยกัน support ควีนอุ้มของเราเนาะก็ทำให้เต็มที่แล้วก็หวังว่ามันจะไม่มี เอาเวลาที่มานั่งดราม่าน้อยใจพี่ฟ้า เอาเวลาไป support เขาช่วยกันโปรโมท เรื่องการโหวตดีกว่าคิดช่วยกันหาแบบว่าทำยังไงดียอดมันไม่ขยับยอดมันไม่เพิ่ม ทำยังไงกันดีอะไรอย่างเงี้ยดีกว่านะคะเป็นกำลังใจให้รักทุกคนนะคะอย่าลืมหาอะไรทานด้วยเลิกงานกันแล้วก็พักผ่อนกันด้วยนะคะฝากทุกคนติดตามละครพี่ฟ้าด้วยนะ สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าจะได้รู้แล้วแล้วก็ได้ดูด้วยนะคะ bye bye good night ลามามีนะ